Shopee Candy ด่านที่ 1013 นะครับ 12 บล็อกเด็กน้อยกับ60สีส้มนะครับ ที่ต้องการให้มา 23 มุก เก็บจรวดมาก่อนเลยครับ ระเบิดอีกหนึ่งลูก จัดมา ลุ้นกงจักรหลากสีนะครับ ทำลายบล็อกทึบไป สีน้ำเงินตกมา โอ้โห แต่ก็ยังได้นะครับ ถือว่าโอเค จรวดไปอีกหนึ่งลูก โอ้โห ระเบิดก็มา เอาจรวดกับ เอานี้ก่อนดีกว่า เอาจรวดกับกงจักรหลากสีมาเจอกัน กำจัดชุดนี้ไปก่อนครับ ยังได้กงจักรหลากสีมาอีกหนึ่ง แอบซ่อนไปจุดตรงนั้นอยู่นะ อย่าเพิ่งออกมานะ โอ้โห นึกว่าจะไม่โดน โดนกงจักรหลากสีเข้าไปด้วยนะครับ เอาจรวดไปไว้อีกหนึ่งลูก จัดไปก่อน จัดแถวล่างมาก่อน เอาจรวดมาอีกหนึ่งลูกแล้วกัน จัดแถวล่าง ไม่เอาดีกว่า จัดแถวขวาเลย โหมูฟเหลือเยอะ จัดแถวล่างไปก่อน จัดแถวขวาก่อนนะ โอ้โห ส่งไม่จัดแถวขวา ไปจัดฝั่งนู้นทำไม แล้วเหลือแค่2บล็อกเด็กน้อยนะครับตอนนี้ เอาระเบิดไปกินหนึ่งลูก ปลาน้อยวิ่งไปจัดก่อน1ดอก ไม่เพียงพอใช่ไหมครับไม่เพียงพอกันนำ เรียบร้อยไปแล้วนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามและคอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้วยนะครับ3ดาวไหม สงสัยจะแค่2โอ้โห2ดาวนะครับจัดไป เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม